อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลา สถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนาม จี จี โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน พี ซี วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้อีกแล้วในการพลิกนรกสถานการณ์จากการตามหลังกลับมาชนะได้ในเกมเยือนหลังโดนเวสต์แฮมยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังผีแดงปรับแผนมาดีดีเล่นเหมือนคนละทีมพลิกแซงชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งซึ่งเกมนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะเอามาทีละประเด็นเลยครับเริ่มต้นที่การจัดทีมกันก่อนเลยนะครับผมเชื่อว่างานนี้แฟนผีไม่ happy แน่ๆเพราะโซชาจัดทีมแบบ rotation drop แข้งคนสำคัญอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสและมาคารัสฟอร์ดไว้และก็ส่งอองโตนี่มาซิยาวที่แฟนแมนยูต่างด่าเช็ดเม็ดสาบส่งอย่างยิ่งในช่วงหลังลงเล่นเป็นตัวจริงขณะที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเวสต์แฮมนะครับขาดแค่มิคาเอลอันโตนิโอแนวรุกคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บจึงได้ใช้เซบาสเตียนฮัลแล่นะครับผมกองหน้าค่าตัวแพงสุดในบริษัทสโมสรลงเล่นเป็นตัวจริงแทนซึ่งพอเริ่มเกมนะครับไอที่คิดว่าแมนยูน่าจะดูเหนือกว่านิดหน่อยตามชื่อชั้นมันกลับไม่ใช่แบบนั้นเพราะการพักผู้เล่นตัวหลักอย่างบรูโน่กับแรดฟอร์ดนะครับมันส่งผลต่อทีมชัดเจนมากมิหนำซ้ำพอป็อกบาที่ได้กลับมาโอกาสเป็นตัวจริงในเกมนี้ถ้าผลงานได้น่าผิดหวังสัสๆในครึ่งเวลาแรกไม่ว่าจะเป็นจ่ายบอลผิดพลาดเล่นมากจังหวะโชว์แอคซะส่วนใหญ่ขณะที่อองโตนี่มาซิยาวที่เกิดเมื่อวานนี้พอดีนะครับก็เล่นได้ไม่ดีเหมือนเดิมสุดท้ายแล้วรูปเกมโดยรวมก็สู้เจ้าถิ่นขุนค้อนไม่ได้แม้ว่าจะครองบอลมากกว่าแต่หาโอกาสจังหวะยิงประตูสู้ไม่ได้เลยซึ่งก่อนเจ้าถิ่นจะหมดครึ่งแรกเจ็ดนาทีนะครับผีแดงก็มาโดนขึ้นนำจนได้จากจังหวะเตะมุมอารอนเคสเวลเปิดมาเสาแรกให้เดคาไรโขกชงไปเสาไกลถึงโทมัสซูเซกตามแบบแผนและก็เข้าไปซ้ำเผาขนแบบไม่เหลือเวสต์แฮมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้พร้อมกับฟอร์มการเล่นโดยรวมที่ดีกว่าแมนยูชัดเจนซึ่งก็ต้องปรบมือชมโอเล่กุนนาโซชานะครับผมที่อยู่เฉยไม่ไหวรีบแก้เกมอย่างไวส่งบรูโน่แฟร์นันเดสและมาคารัสฟอร์ดลงมาเล่นตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยถูกใจแฟนผีสักเท่าไหร่เพราะคนที่ออกไปนะครับก็เป็นดอนนี่ฟานเดอร์เบกกับเอดิสันคาวานี่สองนักเตะใหม่ไม่ใช่ปอบ็อกบากับอองโตนี่มาซิยาวสองแข้งทีมชาติฝรั่งเศสที่เล่นได้ห่วยแตกมากในครึ่งแรกแต่ไม่น่าเชื่อครับทว่าพอเปลี่ยนตัวเกมแบบนี้แมนยูก็เล่นดีขึ้นมาทันตาเห็นกองกลางที่ง่อยสัตว์ในครึ่งแรกกลายเป็นดีชิบหายเก็บบอลครองได้หมดบรูโน่แฟร์นันเดสคือเดอะแบกและมันก็ทำให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับผมเล่นง่ายตามไปด้วยต้นครึ่งหลังผีแดงมีเกมรุกที่ดีขึ้นชัดเจนแต่ก็ยังไล่ตามตีเสมอไม่ได้จนกระทั่งนาทีที่หกสิบสองอองโตนี่มาซิยาวลูกรักของโซชาได้รับบาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวก็เปลี่ยนให้ควรมาต้าลงมาเล่นแทนจากนั้นอีกแค่สามนาทีนะครับผีแดงก็ตามตีเสมอจนได้จากจังหวะที่ดีไฮเดสันเปิดบอลขนาบข้างมาให้บรูโน่จ่ายต่อให้พอป็อกบาซัดไกลหายเข้าไปประตูอย่างโคตรงามซึ่งถ้าว่ากันตามตรงนะครับนี่เป็นจังหวะเดียวในเกมนี้ที่ป็อกบาทำได้โคตรดีและมันก็เป็นประตูตีเสมอปลุกชีพผีแดงสักด้วย หลังจากได้ประตูตีเสมอนะครับผีแดงที่เล่นได้ดีกว่าชัดเจนในครึ่งแรกก็ได้ใจแบบสุดๆเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่เวสต์แฮมที่กำลังเสียขวัญแบบสัสๆและแค่สามนาทีถัดมาแมนยูก็พลิกแซงได้สำเร็จจากจังหวะที่อเล็กซ์เตเลสนะครับเปิดบอลทางฝั่งซ้ายเข้ามาให้กรีนวูดในเขตโทษจับบอลพลิกตัวตวัดยิงเข้าไปแบบสวยงามผีแดงขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นนะครับแมนยูก็ได้ใจยังทำเกมรุกบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องส่วนทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ช็อตไปเด้อๆและก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกมครึ่งหลังของแมนยูที่ดีขึ้นก็เพราะการลงมาของบรูโน่แฟร์นันเดสเรียกได้ว่าสมฉายาแล้วครับที่เขาเรียกว่าเดอะแบกของที่ต่อมานาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับผมแมนยูก็ไม่ได้ประตูปิดฝาโลงส่งค้อนลงหลุมจากจังหวะที่บรูโน่อีกแล้วแต่ให้มาต้าแทงทะลุช่องให้มาคาร์แรชฟอร์ดหลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปชิปหนีมือโกนะครับผมส่งผลให้ผีแดงแซงนำเป็น สามหนึ่ง ชนะไปด้วยสกอร์นี้เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้เป็นการพลิกนรกเกมเยือนครั้งที่ห้าติดต่อกันเข้าไปแล้วของแมนยูและสามคะแนนนี้นะครับทำให้พวกเราขยับขึ้นมาติด top four เป็นที่เรียบร้อยแฟนๆขอบสนามนะครับคิดว่าสุดท้ายแล้วปีนี้แมนยู top four ไหวไหมจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ